Card ค่ะ คุณมีเป้าหมายที่จะไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ทำงานเมืองนอก หรือแม้กระทั่งมีครอบครัวที่เมืองนอกต่างประเทศไปเรียนไปอะไรก็ตามเป้าหมายคือเราอยากจะไปใช้ชีวิตต่างแดน เรามาดูกันไหมคะ สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า วันนี้ล่ะค่ะจึงเกิดเป็น Pick a Card เกิดขึ้น ทุกท่านจะสังเกตนะคะ จะมี2กองค่ะ กองหมายเลข1นะคะ จะเป็นรูปแบบนี้ ถ้าคุณชอบนะ ถ้ารู้สึกว่าดึงดูดนะ เลือกกองนี้ค่ะ กองหมายเลข2ค่ะ เป็นภาพกาแล็กซี่ ถ้ารู้สึกว่ากองนี้ดึงดูดคุณเลือกกองนี้นะคะ เลือกเพียง1กองเท่านั้นอย่าสับสน ถ้ารู้สึกว่าเลือกไม่ได้หลับตาลงค่ะ ค่อยๆหลับตาแล้วเมื่อคุณอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเรามีเกณฑ์ที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนหรือเปล่า เป็นชีวิตใหม่ที่ดีหรือเปล่า ความหวังนี้จะสมหวังหรือเปล่า แล้วคุณค่อยๆลืมตา ไพ่กองไหนดึงดูดคุณเลือกกองนั้น เข้าใจตามนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ในช่วงของการพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของการพยากรณ์นะคะ กับความหวังการตั้งใจเป้าหมายที่จะไปต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน จะโดยถาวรหรือว่าเป้าหมายจากนี้ไปต้องการ จะมีเกณฑ์สมหวังและสำเร็จไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่า คุณได้เลือกไพ่กองนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ด้วยกองนี้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดความหวัง ความตั้งใจแล้วดูซิว่าโชคชะตาจะบอกเราว่าเราจะสมหวังหรือไม่นะคะ เราจะเปิดไพ่กองนี้ด้วยไพ่ขยายทั้งหมด 9 ใบค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ สิ่งดีๆเขาเรียกว่าสิ่งดีๆก็รับไว้นะ อะไรที่เรารู้สึกว่านำไปปรับใช้ได้ปรับนะ คุณจะไปใช้ชีวิตเมืองนอกด้วยเหตุและผลอะไร เดี๋ยวเราไปว่ากันนะ โอเค 5 6 7 8 9 เหลือ2ใบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ พอเรารวบกองนะ สังเกตนะคะ พอพูดทำนายรวบกองนะคะ พอรวบกองขึ้นมาใบบนค่ะ ใบล่างค่ะ โอเค มา เรามาฟังคำพยากรณ์กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมองขยับกล้องให้นะจ๊ะ มองกัน มาฟังกันนะ ดูซิคุณจะสมหวังไหม ว้าวสิ่งที่คุณตั้งใจไว้มีเกณฑ์ค่อนข้างดีนะ มีเกณฑ์สมหวังนะคะ Ace of Cups ไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่คุณไม่มั่นใจตัวเองเหรอคะ คุณมีเป้าหมายที่อยากจะไปใช้ชีวิต อยากที่จะแต่งงานเลยเหรอ อยากจะโยกย้ายถิ่นฐาน แบบว่าอยากจะมีคู่ครองในต่างแดนเหรอคะ จริงๆแล้วความหวังครั้งนี้ มันอยู่ที่ตัวคุณเนาะ ถ้าคุณไม่มีคู่ครอง คุณไปเพื่อทำงานได้ไหม คืออย่างนี้ค่ะ การไปใช้ชีวิตต่างแดนมันเป็นเรื่องที่คุณเป็นมันเป็นความสุขของคุณ มันเป็นความตั้งใจ มันเป็นความหวัง มันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด ถ้าคุณตั้งเป้าว่าอยากจะไปมีโยกย้ายถิ่นฐานไปมีครอบครัว หาใครสักคนเหลือเพื่อจะให้หรือว่าอยู่จนได้เป็นคนของประเทศนั้นๆอะไรแบบนี้ โดยมีการรับรองโดยการแต่งงานอะไรก็ตามนะ ผู้ทำนายมองว่ามันดูอึดอัด มันดูอึดอัด มันดูน่ะมันดูเหมือนกับว่าเราฝากความหวังไว้กับที่ใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่กับเราเกื้อกูลและอุปถัมภ์แต่ถ้าคนที่เลือกกองนี้นะคะ ไปด้วยหนูว่ามีไพ่ Emperor มีไพ่ชาวต่างชาติ ถ้าคุณไปด้วยพลังงานที่ว่าฉันก็มีดี ฉันจะไปเรียน ฉันจะไปศึกษา ฉันจะไปหางานทำ แต่ความรักเป็นเรื่องที่มันอาจจะตามมาก็ได้แต่คุณไม่ได้ไปเพื่อตั้งเป้าว่าเป็นความรัก แต่คุณไปเพื่อว่าฉันจะไปเพิ่มศักยภาพ ฉันจะไปทำงาน ฉันจะไปเรียน ฉันจะไปสอบ ฉันจะไป หาลู่ทาง ฉันจะไป สร้างตัวตนอยู่ในต่างแดน อันนี้ดูเหมือนยากนะ แต่คุณจะทำออกมาได้ดี และความรักจะเป็นสิ่งที่ตามมา เพราะว่าคุณมีศักยภาพอยู่ในระดับที่สามารถพอจะพึ่งตัวเองได้ อันนี้เขาเรียกว่าไปเพื่อพึ่งพาตัวเองก่อน โดยที่ไม่คาดหวังว่า ต้องไปใช้นามสกุลใครอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามหาลู่ทางไปเรื่อยๆ คุณจะมีเกณฑ์สมหวังค่ะ อันนี้จะไปได้ไวกว่า แต่ถ้าคุณไปด้วยภาพรวมของความรัก ปรารถนาที่จะมีรักเป็นเป้าหมายหนึ่ง เป็นเป้าหมายหลัก อันนี้มองว่า The Tower คุณจะต้องมีการผูกสมัครรักใคร่มาตั้งแต่ประเทศไทย อันนี้จะดีที่สุด อาจจะเล่นเว็บออนไลน์เว็บหาคู่ แต่อย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้ง่าย แต่ถ้าคุณไปเพื่อไปเรียนแล้วค่อยไปต่อยอด เพื่อไปหาลู่ทางลงไปทำงานไปเรียนภาษา คือไปอะไรเพื่อตัวเองก่อน แล้วความรักจะตามมา มันจะเป็นเกณฑ์นี้ แต่สิ่งที่คุณตั้งใจคุณปรารถนาจะทำให้มันสำเร็จอยู่แล้ว ซึ่งมันมีโอกาสสำเร็จ เพราะดวงโคจรของชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าแดนไกลหรือว่าต่างประเทศภาพรวมน่ะมันขึ้นค่ะ และมีโอกาสย้ายถิ่นฐานคือไปอยู่แล้วไม่อยากกลับ มันก็มีขึ้นอยู่ในใจคุณด้วย แต่มันจะไปโดดเรื่องของการงานที่โดดเด่นนะ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ไปแบบว่าไปแค่เป็นแค่แม่บ้านไง หาลู่ทางตลอดเวลาอุ้ยพวกเราเป็นสายขยันเนาะสาวๆไทยเนี่ยหรือว่าหนุ่มไทยก็เป็นสายขยันอยู่แล้ว ดังนั้นแนวไปแบบนี้จะดีที่สุดคุณเห็นภาพนี้ไหมคะ ถ้าคุณไปเพื่อร้องขอเงินเพื่อไปว่าเขารวยนะ มันเหมือนกับว่าเราจะร้องขอตลอดชีวิตเราจะร้องขอเราจะกลายเป็นไม้รองเราจะกลายเป็น เหมือนเฉลยรักอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมองว่าสร้างคุณค่าให้กับตัวเองค่ะแล้วความรักตามมาแน่นอน โชว์ศักยภาพอย่าไปเพื่อเป็นแม่บ้านอย่าไปเพื่ออยู่กับบ้านแต่ไปเพื่อสร้างอะไรให้กับตัวเองไว้เป็นชิ้นเป็นอันอันนี้ดีมากๆเชื่อว่าพวกเราเก่งค่ะทุกคนที่ดูแรนดอมนี้ PickaCard นี้เก่งหมดน่าจะทำได้มีเกณฑ์สมหวังค่ะเพราะมีดวงชาวต่างชาติเกิดขึ้นแต่ที่เตือนตรงนี้เพราะว่าไม่อยากให้เป็นผู้ รอคอยให้ใครมาอุปถัมภ์แต่จงสร้างให้ตัวเองโดดเด่นจนใครๆก็อยากมาอุปถัมภ์แบบไม่อยากเสียเราไปอันนี้จะดีที่สุดมีเกณฑ์ค่ะมีเกณฑ์จะสมหวังไปต่างแดนค่ะมีเกณฑ์ค่ะดีใจด้วยนะคะใครรู้อยากใครฝากใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่แล้วเพิ่งมาเจอเนาะฝากกดติดตามเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมีพลังงานเรื่องของตัวเลขศาสตร์ตัวเลขแล้วก็เพนโดรัมการใช้ลูกดิ่งด้วยแล้วก็มีเรื่องของไพ่เรือนมองนะเพราะฉะนั้น ฝากติดตามเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องราวใหม่ๆในปีหน้าด้วยซึ่งค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว PickaCard นี้ไม่เก่านะคะตราบใดที่คุณมาเจอในครั้งแรกต่อให้ PickaCard นี้ผ่านไปหลายหลายเดือนหลายปีก็ตาม เมื่อคุณเพิ่งมาเจอโชคชะตาเพิ่งพาคุณมาเจอคำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันเสมอขอให้คุณโชคดีนะคะเดี๋ยวเราไปกองต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะกับหัวข้อวันนี้ว่าความตั้งใจความมุ่งมั่นเป้าหมายที่จะไปใช้ชีวิตต่างแดนต่างประเทศไปอยู่ที่นู่นเลยหรือว่าไปอยู่ถาวรขอโยกย้ายถิ่นฐานไปด้วยงานไปด้วยความรักไปด้วยใดๆก็ตามจะมีเกณฑ์สมหวังไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะผู้ทำนายจะเปิดไพ่ขยายดวงนะคะเป็นจำนวน9ใบเท่านั้นนะคะ ว่าสำเร็จไม่สำเร็จสมหวังไม่สมหวังมันจะชัดเจนมากๆเลยและสมหวังแนวไหนมากกว่าเดี๋ยวก็จะขึ้นมาด้วยนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่รบกวนนะคะขอความเมตตาใจดีนิดนึงกดติดตามช่องผู้ทำนายเนาะปีหน้าฟ้าใหม่นะคะเราจะจัดเต็มในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของพลังงานของเพนโดรัมเนาะแล้วก็มีเรื่องราวของ เพนโดลัมยังไม่พอนะยังมีเรื่องราวของไพ่โรนมองเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะมีความจัดเต็มในเรื่องของการดูดวงที่มากขึ้นและอาจจะมีกิจกรรมเสริมมากมายนะเพราะฉะนั้น ฝากกดติดตามด้วยค่ะเผื่อคุณจะได้ลัคกี้ความโชคดีในกิจกรรมเสริมของช่องนะคะอาจจะได้ดูดวงฟรีๆก็ได้เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ก่อนนะ มา กับผู้ทำนายวันนี้ค่ะเปิดไพ่9ใบนะคะข้างล่างข้างบน2ตรงกลาง5 2นะ5 6 7 8 9เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณจะเข้าสู่เกณฑ์แบบไหนขอดูไพ่ใบแรกก่อนว้าว The Sun Happy ดีใจด้วยสิ่งที่คุณมุ่งหวังคาดหวังเนี่ยภาพไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะขอดูไพ่ขยายหน่อย โอ้โห เป็นถูกทางคิดถูกต้องไปแล้วดี เหมือนเป็นแหล่งเงินทองคือ หาเงินได้เยอะอาจจะเป็นเจ้าคือได้ไพ่ราชินีเหรียญเลยอ่ะคือถือว่าดีมากๆแล้วไพ่เดอะซันประกบแบบนี้นะคะ คุณตั้งใจคุณมีความมุ่งมั่น คุณมีเป้าหมายจะด้วยเหตุและผลใดๆหรือจุดประสงค์ใดๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้ชีวิตต่างแดน และเป็นชีวิตที่ดีด้วยเป็นชีวิตที่ดีด้วยบอกได้เลยดีไม่ดีอาจจะได้พบความรักหรือมีลูกอยู่ที่นั่นหรือว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นดีไม่ดีคุณอาจจะก่อร่างสร้างตัวหรือลงหลักปักฐานในต่างแดนเลยก็ได้คุณมีดวงแบบนั้นค่ะขอขยายดวงใน5ใบค่ะ คุณจะไปแบบว่าเหมือนกับว่า มีความรักเข้ามาเป็นตัวเชื่อมนะ The Lover นะ คุณไปแบบบางทีอาจจะไม่ได้ภาษาด้วยซ้ำเนาะหรือไปแบบไม่รู้จักใครหรือไปเพราะว่า อาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของความสัมพันธ์มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบความรักทางไกลที่เป็นดวงอุปถัมภ์คุณนะคะอุ้ย The Empress แม่คุณเอ้ยทำไมไพ่ดีอย่างนี้ The Lover อย่างนี้รักต่างแดนอย่างนี้ The Emperor The Empress แบบนี้นะคะไพ่ความรักการแต่งงานการมั่นหมายการสู่ขอนะ อุปสรรคก็มีนะแต่ว่าน้อยมากคือเรื่องของเรื่องคืออุปสรรคก็คือคุณน่าจะได้พบความรักออนไลน์อาจจะรูปแบบใดก็ตามจากเว็บใดๆก็ตามแต่คุณจะได้พบเจอรักออนไลน์เกิดขึ้นและพลังงานโซเชียลเนี่ยจะนำพาให้คุณกับเขาได้เจอกัน และเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกค่ะตรงไปตรงมาคุณจะมีเกณฑ์พบรักกับ จะบอกเป็นชาวต่างชาติซะทีเดียวก็ไม่ได้นะ คุณมีเกณฑ์พบรักหรือมีเกณฑ์อยู่ต่างแดนแบบถาวร บางครั้งมันก็อาจจะเป็นคนเป็นชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นคนไทยที่ มีโอกาสมีความสามารถหลากหลายแล้วอยู่ในต่างประเทศโดยไม่ได้กลับมาคุณก็อาจจะแต่งกับคนไทยก็ได้หรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้แต่มันเป็นความรักที่คุณกับเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและมีโลกโซเชียลเข้ามาเกี่ยวพันมีออนไลน์เข้ามาเกี่ยวพันจนทำให้คุณได้รู้จักกันและก่อให้เกิดเป็นความรักค่ะ และความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ ดี ดี เพราะมีไพ่เสียจุดเดียวคือตรงที่ว่าคนรักของคุณที่จะเข้ามาในดวงของคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์น่ะที่จะเข้ามาเป็นตัวอุปถัมภ์ดวงเราจริงๆแล้วคุณมีพื้นดวงที่ดีนะ พอคุณเจอคนที่อุปถัมภ์แบบว่าถูกโฉลกดวงอ่ะมันก็เลยจับพลัดจับผลูแล้วมันดีไปหมด แล้วจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่คาดคิดว่าคุณจะได้ไปอาจจะแค่ไปเที่ยวเมืองนอกหรือใช้ชีวิตเมืองนอกแค่ปี2ปีแล้วกลับเมืองไทยแต่มันเกินความคาดหมายคุณจะได้ไปอยู่ที่นั่น ตำแหน่งก็คือตัวคนรักของคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานไม่เขาเรียกว่าทำงานตลอดแล้วเป็นคนไม่โรแมนติกแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะถ้ามันเป็นความฝันของคุณมันเป็นเป้าหมายของคุณ สิ่งที่คุณได้ไพ่กองนี้ก็คือสำเร็จ สมหวังดังปรารถนา มีเกณฑ์ที่อาจจะแบบเป็นเจ้าของกิจการหรือธุรกิจเล็กๆกลางใหญ่แล้วแต่ดวงเนาะ มีเกณฑ์เกิดขึ้นเป็นของตัวเองในต่างแดนด้วยค่ะ แล้วก็ มั่งคั่ง มั่งมี ดวงของคุณมีบุตรนะคะ อาจจะเป็นบุตรเราบุตรเขาหรือว่าไปมีบุตรใหม่ มีโอกาสที่คุณจะมีบุตรด้วย แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะพบเจอความรักและความรักเกื้อกูลสนับสนุนให้พบเจอเส้นทางใหม่ๆของชีวิต แบบเหนือจินตนาการเหนือความคาดหมายที่ดีค่ะ มีเกณฑ์สมหวังค่ะ ดีใจด้วยกับไพ่กองนี้ไม่รู้จะพูดอะไรมากมาย เพราะว่าตำแหน่งเสียมันแค่พลังงานที่ว่าเราต้องเรียนรู้เขาเยอะๆแค่นั้นเอง แต่ถามว่า ดวงของคุณไปได้ดีในต่างแดนใช่ไหม ใช่ เป็นกำลังใจให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ มันเป็นภาพรวมเนาะ แต่ว่าคุณก็เลือกไพ่ด้วยโชคชะตา และอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คาดหวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำสารเนี้ย และผู้ทำนายแค่ก็ทำการแปลสารตามหน้าที่ และสารเนี้ยหวังว่าจะถูกใจของคุณละกัน ถ้าถูกใจช่วยใจดีกับผู้ทำนายนิดนึงนะคะ ช่วยใจดีมากๆหน่อยก็ได้นะคะ กดติดตามนะ กดติดตามคนไม่เคยติดตามติดตามนะคะ หรือใครไม่เคยแชร์ลองแชร์ข้อความ คือแชร์หัวข้อที่มีหลายคนที่อยากจะตัดสินใจแบบนี้ แต่เขายังตัดสินใจไม่ได้ คุณลองแชร์ไปดูค่ะ เพราะสิ่งที่คุณแชร์เนี่ย คุณไม่ได้ไปบังคับดวงเขานะ เขามีหน้าที่เลือกไพ่เหมือนคุณเลือกไพ่นี่แหละค่ะ แล้วดวงของเขาจะจับพลัดจับผลูได้ไพ่กองไหน มันก็แล้วแต่เขา แต่อย่างน้อยมันทำให้เขาได้มีมุมมองทางโลกของการทำนายทายทัก เหมือนกันส่งพลังงานให้เขาช่วยเขาตัดสินก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ หวังว่า PickaCard หน้า พวกคุณจะเข้ามาในหัวข้อที่น่าสนใจ หรืออยากให้ทำหัวข้อไหนก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะ เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูนะจ๊ะ